I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
เดี๋ยวมึงดูนะตอนกูได้ iPhone สิบเอ็ด นะกูจะถ่ายรูปลงนะแล้วพวกมันไอ้พวก iPhone สิบเอ็ด ก็จะไอ้ได้สิบสองอะไรแล้ว iPhone สิบเอ็ด ก็จะหลังหักกันไปตามๆกันเพราะ iPhone สิบสอง ราคาถูกกว่าแต่แม่งดีกว่า
อืม
ราคาจะถูกลง สี่พัน
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
ซึ่ง ซึ่งถูกกว่า iPhone ที่กูใช้อยู่ตอนนี้
ฮะ
ที่กูใช้อยู่แต่ สองหมื่นห้าพัน ซื้อมา
iPhone เจ็ดอะนะ
เออตอนนั้นน่ะราคา สองหมื่นห้าพัน พ่อมึง
สัตว์
กูร้องเลยแล้วแล้วหลังจากนั้น สองสาม เดือนใช่ไหมแม่งลดเว้ยลดลงมาเหลือห้าลดมา ห้าพัน กว่าบาทกูร้องเลยแบบโอ้อีเหี้ยเอ้
ในรุ่นใหม่ล่าสุด
ยกู ไม่กูเน้นใช้ยาว
ใช้ยาวๆนานๆทีเปลี่ยนไงนานๆทีเปลี่ยน
ๆถ้า iOS ใช่กูใช้แบบจนพังอ่ะ
ถ้า iOS อัพไม่ได้ก็คือต้องเปลี่ยนละรู้ตัวต้องรู้ตัว
เออใช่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 ถ้าก็เนี่ย iOS สิบสี่ กูใช้ไม่ได้กูจะเปลี่ยน
อ่ะ iOS กูนั่นก็น่าจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะ
คือมึง มึงใช้ iPhone มึงก็ซื้อใหม่ไปดิซื้อใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อ
ซื้อไปเลยรุ่นใหม่แบบ iPhone X เงี้ย
ไม่เอาอะ
ทำไมว่ามันแพงขนาดนั้นเหรอวะ
ก็มา
กูมองว่ามันกูมองว่ามันไม่ได้แพงกว่ารุ่นอื่นๆ
ไม่คือคือกูชอบใช้ Android มากกว่า
มึงก็ซื้อ Samsung ดิถูกกว่าตั้งเยอะ
เพราะว่า Android มันแบบมันมีหลายแอปมากกว่า
โอ
เพราะ Android กูไม่ได้เอาไว้ดู
้
YouTube หรือทำอะไรอยู่แล้วกูแค่เอาไว้อ่าเล่นเกมหรือทำอะไรสักอย่างนี่แหละเอ้ยปืนเห็นไหมเฮียไม่ได้แย่งปืนกูไปหมดเลย
กูมันมีคนมา
กูไม่มีปืนนะ
เรามึง
มันอยู่นี่ต้าต่อยอยู่ต้า
มึงบังกูอะเพื่อน
ช่วยด้วย
เกือบตายเพื่อน
ต้าระวัง
เอ้ามึงทิ้งกู
ทิ้งบ้านมึงอ่ะไอสัตว์กูไปหาปืน
ถ้ามึงไม่หาปืนมึงช่วยกูต่อยแต่แรกชนะละ
กูต่อยมาต่อมึงดูเลือดกูด้วยโอ้ยก็มาเร็วจังเลยควยสัตว์เฮียอะไรนักหนากับกูเนี่ย
ปั๊มเลยหาปั๊มก่อนมันมายังดูให้หน่อย
มันมาละ
โอ้โหมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูนักหนาไหมวะโอ๊ย
มิลาดขอร้องมิลาดสวย
แม่งลุมกูสองตัว
มิลาดน้อง
มันลุม
มิลาดน้องหนึ่งแล้วมิลาด
มึงมาร์กมันดิ
มิลาดหลังมันมิลาดหลังมึงอ่ะมิลาดฮัลโหลอย่าอย่ามิลาดชุบกูละโดนระเบิดสัตว์
มันชุบกันมันชุบกันบังคารอมา
เฮ้ย
ซ้ำก่อนไหม
กูระเบิดให้อยู่ตุ่ม ก็แตก ตายหมด
เย็นแก
เป็นไงล่ะระเบิดแม่งมีประโยชน์จริงๆว่ะกูเข้าใจละ
ระเบิดเวลา
ขออีว่าแล้วกันมึงไม่รู้เทพอีว่าแล้ว มีเกาะอะไรให้กูไหม เออเนี่ยแหละ
เขา ใจอ่อนในความเป็นเรา ยกให้
มียาให้กูไหม ด่วนเลย
ยาเหรอมีมีมีแบบเมดคิด
อ่ะไม่
เอาเมดคิดเป็น
เอาไปอ่านี่แหละ ที่เปลี่ยนกระสุนอยู่ไหนเนาะ
รู้สึกว่าจะมีคนมา
ไม่ต้องรู้สึกหรอกมันมาแล้วล่ะ
มาไฟกัน
มา กูพร้อมมากพร้อมบวกมาก
พร้อมไฟพร้อมไฟ
หาที่เปลี่ยนกระสุนด้วยยิ่งดีเลย มันวิ่งมาตรงนี้ น็อกตายตายตายมีตะ ก็แตกตะโคตรเจ็บเลย วัดสันเจ็บมาก
โดนสี่สอง
เฮ้ยวัดสันไม่น็อกไว้เหี้ยกูยิงมันแบบ อ๋ออยู่นี่
กูเบรกเกือบแล้ว
น็อกน็อกมีอีกตัวตะ ตายหมด อีว่าดีจังวะ มีที่เปลี่ยนกระสุนไหม ชื่อ
กูฟาร์มตัวเดียวกูอิ่มเลยภูมิ
เอากระสุนไรไม่มีสามแปด
เมดที่เบรกกระสุนเพื่อนเก็บไปแล้ว
อีสัตว์ มึงให้กูดีกว่าไหมวะมึงเล่นฮาวอกกับมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วมึงให้
เออว่ะเหี้ยเราเอาออกกันว่ะ
มึงแม่ง พูดมาได้ไหมไม่กูพูดไม่ได้ในเกม
พูดว่าอะไร
ขอที่เปลี่ยนกระสุนคืนนะ
โอ้มันไม่ให้มึงหรอก
เอ๊ะมันจะไปทำควยอะไร
ขอที่เปลี่ยนกระสุนคืน
ขอที่เปลี่ยนกระสุนที่เปลี่ยนกระสุน
เออ
select fire select fire select fire เฮ้ยไอสัตว์ที่ขออันนี้ให้กู โคตรเหี้ย
เออมันให้มาบ่อย
กวนตีน
ทำไมกูไม่ได้ฆ่าเลยวะกูโดนลัดหมดเลย
เอาไปซื้อไหลไหม
น่ะไอ้เหี้ยนี่เปลี่ยนเรื่องเอามายี่สิบ
จะเอาไหม ให้สามแปดเลย
ไอ้บูแม่งลัดกูหมดเลย มีสลิงวะ
ไซลิงมีมีมีเอาไปอันหนึ่งไป
สามมันเอาของคุณพอละ
คนละอัน สามแปด
ไอ้เหี้ยบูแม่ง
กูต้องใช้เลยพี่อัพอัพเสียงกระสุนเนี่ยนะไอ้สัตว์เล่นยากแล้วกูใช้อีว่าอย่างเดียวก็ได้
ไม่ยากหรอกนะก็ยิงยิงเหมือนกันแหละ
แต่ที่ถ้าเกิดมีครับว่าที่เป็นกระสุนมันจะแบบง่ายกว่าไงยิงอะไรยิงเหมือนกัน
ได้อัดไปไหมเนี่ยได้อัดไปไหม
อัดเฮ้ยหรือเปล่าวะ อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
อ๋อ
โชคดีของกูไป
ไอ้ตรงนี้ไม่มีคนฟาร์มอ่ะอาจจะเจอ hop up อ่ะภูมิ hop up
สัตว์
Hop up ไหมมันคือ hop up ไหม
กูต้องการ select fire หรือที่เปลี่ยนกระสุน
ได้ได้ได้แถวนี้มี hop up เต็มเลยแต่ไม่รู้ว่าไหนเป็น select fire นะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอ select fire แล้ว
เออเนี่ยแหละกูเล่นได้ละมึงอย่ามาแย่งกูในสัตว์มิหลาดกูต่อยแม่ง
มันกูจำได้แผ่นนี้มีอาร์ไนทอง
เฮ้ยจริงเหรอวะ
จริง
กูยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่เขาบอกว่ามีมีจริงจริงเพราะคนเคยเห็น เคยใช้ด้วย
แล้วโอ้มันจะหาจากไหนอะ
ขอบคุณที่ให้ red dot กู ถ้าเจออันนี้นะบอกเลย
กระสุนไร
ตอนนี้ พอแล้วกูมีเยอะแล้ว
พร้อมบวก
ยังไม่พร้อมบวกอยากได้แม็กม่วง
แม็กพ่วง เฮฟวี่เหรอเฮ้ยเฮียมิลาดพูดที่อะไรเนี่ย
เออ อือฮะ
ไม่ใช่คนไทยร้อยร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นคนไทย
ไม่ใช่ น่าจะ บังกลาเทศเปล่าวะ
<laughs> บังกลาเทศ คุณเหยียดเชื้อชาตินะครับ racist นะครับคุณน่ะ racist นะครับ
ไม่ไม่ได้เหยียด ถามไม่เชื่อว่าเป็นคนประเทศอะไร
บังกลาเทศ
เฮ้ยมันเปิดใหม่ทุกเวลาเลยวะ
มันสงสัยมันความเผาลม เฮ้ยกูเจอของม่วงว่ะ เอาไปกูให้ กูเจอของทอง
กะโหลกไง
กูมีแล้วอะ เห็นเขาบอกว่าตัวโลบ้าเป็นตัวที่กากมากเลยนะเว้ย
ยังไงวะ ฮะยังไงวะ
เขาบอกว่าโลบ้ากว่า
ฮะใครพูดวะ
มี เขาถ้าเขาจัด
เออ
rank ใช่ไหมโลบ้าแม่งอยู่ rank บี
มันเหยียดเชื้อชาติโลบ้าละไอ้เหี้ย
หา
อ๋อ เดี๋ยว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  มันก็ไม่ได้กากแต่มันอาจจะเล่นไม่เป็นหรือเปล่า
อ่าเจอแล้ว <laughs> เอออาจจะเป็นไปได้
อาจจะแบบมีปม
คน กูได้ยินเสียงยิงกัน
อาจจะมีปมกับโลบ้าไอ้สัส
ผมอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน อยากเจอคนอยากบวกโทษทีสักพักตาย
Jump drive in position. Enemy there.
ตายเลย
กูได้ยินเสียงปืนจากทางเนี้ย มาตามมาหน่อยดิเอ้ย
มึงเล่นตัวอะไร
ตามมาได้เกาะม่วง เป่าม่วง
มาเกาะ มาเกาะม่วงมาเลย
Shield here. Backpack here.
เฮ้ยวิลาดไม่ได้แดกกูละ
มึงไม่คิดจะแบ่งเพื่อนสักอันหน่อยเหรอ
อ่าถ้าเรากระเป๋าม่วงไปก็ได้
Never mind.
มิลาดจะไม่
ภูมิ
มิลาดไม่เอาเหรอ
มันยังไม่ไปถึงเลยมันจะไปเอา
ดูดิมันจะเอาไหม เอาไหมไอ้สัตว์มิลาดก็มา
สุดท้ายเราก็กลับมาที่เดิม ภูมิเรากลับมาที่เดิมว่ะ
มิลาดมันจะเอาไหม ดูมันกันกูดูอยู่อ่ะโอเคไอ้เสี่ยกูจะเอาไอ้สัตว์ลีลาชิบหาย
มันอาจจะลองใจมึงนะว่าคนอย่างมึงเหี้ยไหม อ้าวเราเป็นแชมเปี้ยนลีกแชมเปี้ยนสควอตเหรอ
ชิลิเดอร์
มึงเป็นคิวห้าแล้วเหรอเนี่ย
That charge in the air.
ลัดกูได้ห้าตัวเลยเหรอ
เดี๋ยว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 วัดสันกูฆ่าด้วยตัวเองนะเว้ย
กูฆ่าศูนย์นะ
ฮะศูนย์เลยเหรอ
อืม
เฮียอันนี้คือน่าจะร้ายมึงจริงๆแล้วล่ะ
โอ้ย
Body shield here. Level three.
เดี๋ยวนะตอนแรกเราอยู่แถวนี้ใช่ไหม หรือว่า
ใช่
แล้วทำไมเราไม่เจอกรอบม่วง
ก็ airdrop ไป
อ๋อไอ้รอบอีสัตว์เนี่ยกูก็นึกว่ากรอบม่วง
I see an enemy over there.
โอ้ยจากไหน
คนเหรอ
ก็เมื่อกี้โดนโซน่า
โอเคโดนจริงๆกูมาก็เล่นแม่งเป็นจริง
I'm in trouble.
อีสัตว์
เจ้าฝั่งโน้นเจ้าฝั่งโน้น
ปั๊มก่อน
Grenade out. Frag out.
แป๊บนึงนะขอมาดักทางประตูนี้ก่อน
อยู่นู้น
Fencing. The fence is complete. Jump drive in position.
มันก่อฟ้าต้า
เอามันชิ่งลง แม่ย้อยมันชิ่งลงมันชิ่งลงมันชิ่งลง มันชิ่งลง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 
ตา เนี่ยแหละเปลี่ยนเกาะสวยงาม
ปั๊มแบบ คุณไปช่วยเพื่อนดิเอา
ปั๊ม
แค่นี้มึงปั๊มเลยเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่ไหน
โอ้ย
กูเห็นแล้ว กูจะฝั่งนู้นมา
ไม่ไหวว่ะ
ทำไมจะไม่ไหว
กูต้องปั๊มฮัลโหลเฮ้ยต้าอย่าเพิ่งไป โอ้ยไปก็ได้วะ
น็อก
สวย ซ้ำให้
บัตรเปิดตีมา
หลบไป
จะฝั่งกู ข้างหลังมากลัวหลังให้
ไม่โดนเลยว่ะเนี่ยชิบหายละ กลัวบัตรเฮา ช่วยด้วยช่วยด้วยบัตรเฮาเจ็บบัตรเฮาเจ็บ มันมันทาน็อกตาได้ไหม
I downed an enemy.
ตายหมด
โอเคสวย
Whole squad down. Now let's see what they left us.
โอ้เฮีย
เชี่ยเหนื่อยจริง มีเกาะม่วงให้เพื่อนไหม
เอ้าก็ที่มึงมาร์คให้อ่ะ
กูไปเปลี่ยนเกาะเรียบร้อย
Healing my wounds.
เก่าม่วงมึงตอนแรกอ่ะ
อ๋ออยู่นู้น
Already in the next ring. I smell victory. I smell like
Body shield here. Level three. Recharging shields.
เป็นไงกูเก็บสองอ่ะ อันนี้คือแบบยิง damage เก้าสิบสองแล้วแบบ ผมก็รัก
I feel good about this care package. Shall we?
พวกแม่งมีแต่ระเบิดไอ้เหี้ยไม่มียา
<laughs>
ใส่ลงใส่ลิงก์หน่อยเหรอวะ กูต้องการใส่ลิงก์เป็นอย่างมากตอนนี้
สลิงกูมีสี่อันเอาไปสองไป
เอาเงินกูขอดูหน่อยก่อน
มีอะไรตอนมียาไหม
ไม่มีใส่ลิงก์ใส่ลิงก์ละ
Up, hop up here.
โอเค
Select fire.
โคตรไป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 เอา airdrop ไป
We haven't won yet. Jump drive in position.
เพื่อนไม่เก็บกล่องม่วงหรือไงวะ
อืมกูเครียดเหมือนกันนั่นแหละแม่โอ้ย
ทำไมวะ
สงสัยทำ challenge เฮ้ยเหลือสาม squad ได้ภูมิตั้งใจเล่นดิ
ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น เฮ้ยกูว่า airdrop ต้องมีคนด้วย
เอ้ยกูยังไม่ได้อัพคลิปเลยอะ
แล้วจบตอนนี้ก็ไปอัพ
เดี๋ยวตอนนี้ไปอัพคลิปก่อนเลย
ทองอีเหี้ยมึงจะเอาปืนไหมพวกกูไม่แลกไอ้สัตว์
ไปแล้วไปแล้วเด้อ บดบูตรงเด
กูรู้สึกว่ามันอยู่แถวๆเรานะบ้านเนี่ยปะ
เอาหมวกทองไปเอาหมวกทองไป
อ่ะ
ให้ไว
อันติกูมีแล้วจะแคมป์นะแคมป์ไหม
แคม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 
มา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 บ้านบ้านเข้าบ้าน
Let's see what we have over here.
บ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน บ้านนี้เหรอ
Let's go here. Allons-y.
อ่ะบ้านนี้ก็ได้
มันก็ได้
ไป
วางตั้งแต่ทางเข้านะวางเป็นแบบ
เดี๋ยวเราให้เพื่อนเข้ามากันอ่ะวางเยอะ
Laying fences.
วางอติเอ่อ
If the fence gets crossed, we'll know.
ตรงกลาง ตรง
ไม่ถ้าตรงนี้มันก็หน้าต่างก็เอาตรงนี้ดีกว่าตรง
ตรงตรงนี้ ตรงนี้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 
โอ้โหตรงนี้
ตรงนี้หน้าต่างยิงได้ บนเนี้ย
เออตรงนี้บนนี้น่าจะยิงไม่ได้ ยกเว้นประตู
Only one other squad left, and I don't do second.
พัง แล้วเราจะขึ้นไปได้เหรอวะ
เฮ้ยงั้นวางตรงนี้ก็ได้ภูมิ
ฮะตรงเนี้ย อ่ะกูรู้แล้วตรงเนี้ยแหละ
Eye of the storm.
ยิงก็ช่างแม่งมันสัตว์กูชาร์จใหม่ก็ได้
วางเร็วๆวางวางดักตะข่ายแบบเข้ามาวางข้างบนเนี่ยภูมิวางแนวเฉียงเนี่ยแล้วก็วางขึ้นมาตรงเนี้ย
วาง mark เลยตรงตรงนี้เหรอแล้วก็
ไล่มาเรื่อยๆอ่า แล้วก็ลงไปตรงนู้นน่ะได้มาเชื่อมกับตรงข้างล่างอ่ะ
Let's go here.
เชื่อมกันตรงข้างล่างเหรอวะ มันเชื่อมไม่ได้ มันลงไปไม่ได้ด้วยน่าจะ
งั้นก็ต้องตรงเนี้ยเอ อ
Setting a fence.
วางแม่ง
เออ
แค่นี้แหละ
เออวางวางเออ
Fence them in,
วางดักข้างบนด้วย
fence them out.
เออวางจากข้างบนทางเข้า มาเออ
Laying the fences.
มันมันยังไม่หมดอ่ะภูมิวางให้เป็นเส้นแมงมุมเลยเดินขึ้นมาก็ตาย เราจะแคมป์บ้านนี้จนจบวงเลย ไอคิว leader ไอคิว
โอ้ย
leader
แป๊บนึงกูเอาผิดเลยเนี่ย
เออมึงมึงมึงเล่นผิดไง
อ่าโอเคขึ้นมาคือแบบไม่ตายก็คือมึงโปรละ ถ้าถ้ามันเห็นมาคงงงว่าทำเหี้ยอะไรกันวะ
เดินขึ้นมาก็มีแต่ตายกับตายเท่านั้นแหละ
มึงทำคำเตือนยัง
ยัง
ไอ้เหี้ยพี่คอปมันก็ยังไม่พากด้วย
ไม่ทำช่างแม่มัน
intro ก็ได้คำหยาบก็ต้องมีอยู่แล้วทุกคลิปอะไร
ยากนะไอ้ไอ้ไอ้ intro เนี่ยทำยากสุดละ
ยากกว่าคลิปอีก
ใครเปิดประตู
เพื่อนเปิดประตูเหรอ แล้วมึงจะเปิดอ่ะโอ้โหเหรอสัตว์
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อน
มึงเหรอ
มันมีคนยิงมา
แล้วประตูแตกเลยเหรอ
ใช่
อ๋อไม่แปลกตาเลยสองสามคอนละ
อ้าวเหรอ
อืม มันยิงกันตรงไหนทำไมกูไม่ได้ยินเลยวะ
เราต้องเข้าวงก่อนเราต้องเข้าวงก่อน
อันนี้กูยิงทดสอบนะ
เอาในบ้านนี้
บ้านไหน
บ้านที่กูอยู่เนี่ย
โอ้ ลอง
ไม่ใช่
เอ้า
มันอยู่อีกผาหนึ่งเราแคมป์บ้านนี้เราแคมป์บ้านนี้
ได้ ไหนวะ อ๋อกูเห็นละ ไม่โดนเลยวะ
กูมึงวางอติอย่างวะมึงวางอติใต้บ้านเร็วๆ
ยังชาร์จไม่เสร็จ
เอ้ายังไม่อีกเหรอ
เก้าแปด
เฮ้ยมีอีกตัวมาข้างบ้านเรา
เขาถึงนะวางก่อนอ่ะวางละตาตาตาเข้ามา เฮ้ยเอ้ยปิดประตูโอ้ยเชี่ย
ตัวพัง
แม่งเอ้ยไม่ได้อะ
มึงว่าบ้านเกะกะจัง มันมายัง
ไม่ได้ มันดูไม่ได้ว่ะ ขนาดชุบกูละ มัน
เกาะแดงว่ะเพื่อน
เฮ้ยมันวิ่งผ่านพวกกูสวย
เกาะแดงหมดเลย
น้องหนึ่งตา
ภูมิโรบ้า อยู่กับเพื่อน ว่าอยู่กับเพื่อน
ยังอยู่ยังอยู่
กูบังให้อยู่
น้อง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 ปั๊มก่อนปั๊มก่อนขอปั๊มก่อน
<laughs> กูมาแล้วไม่ต้องมีเวลาปั๊มแล้วภูมิ
ขอหนึ่งวิขอหนึ่งวิ
กูบังให้อยู่บังให้อยู่กูบังให้อยู่ ให้ได้ให้ได้หมด
เกาะแดงอีสัตว์
เออกูรู้กูรู้กูทำได้กูบังให้อยู่
เฮ้ยกูยิงโดนต้องมาชืดหมดทองหมดเลย
<laughs> เอาเหรอ
เฮีย
กูเออสู้นะ
ก็แตก
สู้นะ
ลงไปละ
สู้สู้นะ
โอ้ยเชี่ย
โอ้โห
มันก็แดงอ่ะ
มันเกาะแดงทุกตัวเลย
แล้วทำไมอ่ะ สัตว์
มึงอ่ะ
เดี๋ยวนะแล้วกูจะทำยังไง กูยิงน็อกไปตั้งสองแล้วอ่ะ
กูบังกูมีส่วนช่วยตัวหนึ่งกูบังลูบ้า
แล้วกูยิงติดดักเบิลชิวเพื่อนไง
อย่ามาโทษกูดิ
เพื่อนหมายถึงมิล่ามึงยังไม่ได้การ
เออก็อย่ามาโทษกู
ที่สองอ่ะกูพอใจไหมวะ
ฟันนี่มูเมนต์
ไม่เป็นไรขนาดคลิปเพียวๆที่สี่ยังพอใจแล้วทำไมที่สองจะไม่พอใจวะ
ขอลงคลิปแป๊บ
ลงไป เอ้ยเดี๋ยวกูใส่หน้าปกให้ตั้งชื่อดีๆไปเลย